โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราลงเป็น Booyah Pass นะครับผมหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงไปนั่นเองแต่ว่าคลิปก่อนของก่อนหน้านี้เราลงเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto ไปแล้วนะครับผมที่จะมาในช่วงต้นปีหน้าหรือว่าปี สองพัน ใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ เก้าสิบเก้า บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้า บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลย ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมก็ patch ใหม่เนี่ยจะอัปเดตในช่วงของต้นเดือนธันวานะครับผมแล้วก็นารูโตะเนี่ยจะมาในช่วงของปีหน้าเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto นะครับผมว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนั่นเองสำหรับอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวชุดนารูโตะที่ผมได้บอกไปนะครับว่ามันจะมีท่าแปลงร่างมาด้วยนะครับผมก็เป็นชุดตามนี้เลยนะครับอันนี้เป็นชุดย่อคือจะบอกว่าถ้าเราได้ชุดมาเนี่ยเราจะได้ท่าแปลงร่างมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าแปลงร่างตัวนี้เนี่ย เป็นแบบว่าแถบแดงด้วยนะครับผมก็คือภายในท่าเนี่ยมันจะสามารถแปลงได้สองร่างจริงๆด้วยนะครับผมตามที่เราเนี่ยเคยบอกกันไว้ในคลิปก่อนเลยนะครับว่ามันจะมีสองร่างด้วยกันร่างแรกนะครับที่จะสามารถแปลงได้ตัวนี้รูปย่อออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นร่างของเซียนกบนั่นเองนะครับผมรูปการแปลงร่างของโหมดนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับรูปย่อนะครับผมสังเกตในรูปย่อกับของเอ่อของที่เป็นในอนิเมะเนี่ยคือเป็นอันเดียวกันเลยนะครับก็คือแปลงร่างเป็นโหมดเซียนกบจริงๆนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นโหมดตอนที่ใช้สู้กับเพนนะครับผมตอนที่ไปฝึกมานั่นเองนะครับก็เป็นโหมดที่เท่มากๆเลยนะครับสำหรับโหมดตัวนี้มีแบบชุดเซียนมีคัมภีร์ด้วยนะครับทางด้านหลังแล้วก็ภายในเกมที่เป็นแปลงร่างเนี่ยก็จะมีคัมภีร์มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมอีกหนึ่งร่างที่อยู่ในท่าแปลงร่างแถบแดงนะครับก็จะเป็นโหมดคุรามะหรือว่าโหมดเก้าหางนั่นเองเป็นโหมดที่รวมกับเก้าหางแล้วนะครับผมจริงๆตัวโหมดตัวเนี้ย มันมีทั้งหมดน่าจะประมาณสักสามชุดด้วยกันนะครับผมอันนี้พูดถึงในอนิเมะนะมันจะมีชุดที่ ร่างแรกก็น่าจะเป็นร่างที่ไม่ได้ใส่ชุดคลุมนะครับผมแล้วก็ร่างที่สองก็เป็นอันนี้นะครับที่ใส่ชุดคลุมแล้วก็ถัดไปเลยเนี่ยจะเป็นตอนเซียนหกวิถีเลยนะครับเป็นตอนรวมกับเซียนหกวิถีเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นอีกอีกอีกชุดหนึ่งไปนะครับผมแต่ว่าชุดที่อยู่ในท่าแปลงร่างที่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละนะครับผมเพราะว่ามันตรงตามในรูปย่อแบบว่าเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องมารอดูของจริงเหมือนกันว่าจะเอฟเฟกต์แบบว่าอลังการหรือเปล่าสำหรับเอฟเฟกต์ไฟนั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งอันนะคือแบบชุดนารูโตะนี่คือได้มาแบบสามร่างเลยนะครับชุดปกติได้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าแปลงร่างเป็นโหมดเซียนถ้าแปลงร่างเป็นโหมดคุรามะนะครับคือได้หมดเลยนั่นเองโอ้น่าจะแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับราคานั่นเองเนาะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมเราได้พูดถึงดาบของซาสึเกะไปนะครับผมเป็นคุซานางินะครับคุซานางิก็คือจะเป็นดาบของที่ซาสึเกะใช้เลยนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีออกมาแล้วนะครับว่าคาตานะตัวนี้ของซาสึเกะนะครับผมก็จะสามารถ เปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนกับคาตานะแถบแดงที่มีใน Free Fire เลยนะครับผมตอนนี้น่าจะมีอยู่แค่หนึ่งอันนะครับที่เป็นโหมดอ่าโหมดไฟได้แล้วก็โหมดสายฟ้าได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคุซานางินะครับของซาสึเกะเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับมันมีท่ากดใช้ตอนสุดท้ายมีเอฟเฟกต์สังหารนะครับมีเอฟเฟกต์โจมตีแล้วก็อีกแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยเป็นคาตานะแถบแดงนะครับคุซานางิก็คือเป็นอ่ะอันนี้เลยนะครับอันนี้เลยที่ซาสึเกะใช้นั่นเองนะครับผมนี่คือแบบเท่มากๆนะครับผมสำหรับคุซานางิแล้วก็มาเป็นคาตานะแถบแดงด้วยเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าจะต้องดองไว้เท่าไหร่สำหรับ diamond ที่มีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวนี้จะเป็นในเซิร์ฟ Advance นะครับผมจะเป็นตัวโปรไฟล์นะครับการ์ดต่อสู้นั่นเองนะครับเมื่อเรากดเข้าไปในเกมเนี่ยหน้าโหลดเกมมันจะมีขึ้นการ์ดต่อสู้ให้เราถูกไหมในทุกวันนี้มันจะขึ้นเป็นตัวละคร skill แล้วก็พวก Booyah เค ดี อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า ใน patch หน้าเนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวนี้ได้แล้วนะครับจะไม่ต้องขึ้นเป็นตัวละครแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ที่หลุดมาเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto ก็จะเป็นการต่อสู้ตัวนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นพื้นหลังเป็นคุรามะนะครับผมแล้วก็ภายในการ์ดเนี่ยก็จะมีนารูโตะมีซาสึเกะแล้วก็มีซากุระด้วยนั่นเองเป็นแบบสามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับการ์ดต่อสู้ไม่ต้องใส่แค่ตัวละครแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่ใช้ได้เลยนะครับมีอะไรให้เล่นแบบลูกเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ในอนาคตก็น่าจะมีมาอีกเยอะเหมือนกันสำหรับการ์ดต่อสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นของแบบยิบย่อยเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto นะครับก็จะมีพวก ดาวกระจายคู่ในติดยันอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบเราไม่สามารถเอามาใช้ได้แต่มันเป็นเหมือนพวก ของที่อยู่ในเกมนะครับผมพวกโทเค็นพวกอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมนี่มีคัมภีร์กระสุนวงจักรตัดสายฟ้าหมัดซากุระอะไรเยอะแยะมากมายลูกบอลเพลิงวายุวารีเยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องมารอดูว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมีแบบรูปลักษณ์ของอันไหนแบบเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของที่ไม่สามารถใช้ได้นะเป็นของโชว์แบบพวกโทเค็นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นพวก interface ยู ไอ นะครับผมเป็นของกดเข้ากิจกรรมเลยก็จะเป็นแถบประมาณนี้นะครับสีก็จะออกแนวตรีมสีส้มของหมู่บ้านโคโนฮะเลยนั่นเองนะครับนี่สัญลักษณ์แบบโคโนฮะชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นระบบใหม่เหมือนกันนะครับเป็นท่าแบบใหม่เขาเรียกว่าเป็นท่าทางมหึมานะครับผมก็คือเมื่อสวมใส่เนี่ยจะเปลี่ยนท่าบูย่าของคุณโดยอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็สามารถกดใช้ได้ในตอนรอเข้าห้องหรือว่าจะเป็นในย่านคนชิลก็สามารถกดใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ท่าที่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นท่านารุโตะอันแรกนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่สังเกตสัญลักษณ์นะครับผมว่ามันเป็นท่าแบบใหม่นะครับผมแล้วก็มีพื้นหลังเป็นคุรามะหรือว่าเก้าหางด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าใครไม่คุ้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นฉากไหนในอนิเมะนะครับผมเป็นคาถาเอาง่ายๆว่าเป็นคาถาอัญเชิญแล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้าใครไม่คุ้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นตอนนี้เลยนี่ตอนนี้นะครับผมเป็นตอนของนารูโตะตอนเด็กนะครับที่ไปฝึกกับอาจารย์จิระยะนะครับผมหรือว่าเซียนลามกนั่นเองเป็นที่จิระยะเนี่ยจิ้มนารูโตะนะครับผมตกลงไปในอ่าซอกตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมพอตกลงมาปุ๊บเนี่ย นารูโตะก็เกิดความกลัวนะครับผมเกิดความกลัวว่าจะตกลงไปเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ วาร์ปเข้าไปนะครับผมไปคุยกับเก้าหางหรือว่าคุรามะที่เป็นพื้นหลังของท่าเจ้าตัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับนี่คุรามะคือออกมาตอนแรกเห็นแค่นี้นะครับผมตอนเด็กๆนั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับผมเกี่ยวกับ การยืมพลังนะครับการยืมพลังของเก้าหางนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นการคุยกันเวลาแบบนารุโตะวาร์ปเข้ามาคุยนะครับผมมันก็จะเหมือนกับ หยุดเวลาไปนั่นเองนะครับผมนี่เป็นการแบบให้ยืมจักระแล้วก็ให้อาศัยร่างของนารูโตะนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็พอนารูโตะมีสติกลับมานะครับผมมีสติกลับมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้คาถาอัญเชิญนะครับผมนี่สังเกตจักระนะครับผมจะมีสีฟ้ากับสีแดงที่เป็นของเก้าหางแล้วก็อัญเชิญนี่กามาบุนตะออกมาได้นะครับเจ้ากบตัวนี้นั่นเองก็คือสรุปแล้วนะครับผมสำหรับท่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับคาถาอัญเชิญนะครับผมก็น่าจะเป็นท่าที่อลังการพอสมควรเลยเพราะว่าในในตัวเกมเนี่ยเขาใช้คำว่าท่ามหึมานั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นแบบว่า กามะบุนตะตัวใหญ่ๆโผล่ขึ้นมาตอนบูย่าหรือว่าตอนแบบเรากดใช้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมสำหรับการปรับแผนที่เนาะก็จะมีการปรับแผนที่หมู่บ้านริมน้ำอีกแล้วนะครับผมหมู่บ้านริมน้ำก็จะถูกปรับให้เป็นเมืองของโคโนฮะนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยตรงที่เป็นเขียวๆด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าผานะครับหน้าผาโคคังเงะนั่นเองที่มีแบบลายโคคังเงะอยู่นะครับผมต้องรอดูว่าของจริงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับในทุกๆอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวมีมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยกันละกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาเพิ่มเติมให้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ของวันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสองลงให้แล้วคลิปก่อนนะครับผมแล้วก็ยี่สิบสามจะเป็นนางิน่าจะมาแบบรังผึ้งเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mark AP ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรุ๊ป
Middle.